สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่พาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถเก๋งรถกระบะรถ SUV รถตู้และรถเชิงพาณิชย์ทุกรูปแบบที่เปิดตัวในประเทศไทยและทั่วโลกสำหรับใครที่รักรถและอยากติดตามข่าวสารวงการยานยนต์อย่างใกล้ชิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถแต่ละรุ่นอย่างละเอียด พร้อมข้อมูลราคาจำหน่ายจริง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถตู้9ที่นั่งรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Isuzu ซึ่งเปิดตัวในปี 2025 นี้และกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ประกอบการและครอบครัวทั่วประเทศ รถรุ่นนี้คือ Isuzu 9 Seater Van ปี 2025 ซึ่งบางคนอาจเรียกว่ารุ่น Traviz 9 ที่นั่งก็ได้รถตู้เชิงพาณิชย์ขนาดกลางที่ออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่า ความทนทานและการใช้งานที่หลากหลายครอบคลุมทั้งภาคธุรกิจและการใช้งานส่วนตัว Isuzu ได้ชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่องความแข็งแรง ทนทานและประหยัดน้ำมันมาโดยตลอดและสำหรับรุ่น 9 Seater Van นี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เหล่านั้นไว้อย่างครบถ้วน โดยรถคันนี้ใช้พื้นฐานจากรถกระบะเชิงพาณิชย์ แล้วปรับโครงสร้างและดีไซน์ให้กลายเป็นรถตู้สำหรับโดยสารที่กว้างขวางและใช้งานง่าย เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถตู้ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 9 คน รูปลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้ดูเรียบง่ายแต่บึกบึน ตัวรถมีขนาดพอเหมาะความยาวประมาณ 4.6 เมตร ความกว้างประมาณ 1.7 เมตร และความสูงประมาณ 2.1 เมตร ซึ่งเป็นขนาดที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นถนนเล็กหรือซอยแคบก็สามารถขับผ่านได้อย่างไม่ยากเย็น ด้านหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าแบบฮาโลเจน มาตรฐานกันชนหน้าแบบเรียบเน้นความแข็งแรง ด้านข้างของตัวรถมีประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวา เพื่อความสะดวกในการขึ้นลงของผู้โดยสาร และด้านท้ายยังสามารถเปิดประตูได้กว้างเพื่อขนสัมภาระหรือเข้าถึงพื้นที่ด้านหลังได้สะดวก ล้อเหล็กขนาด 15 นิ้วที่มาพร้อมฝาครอบล้อทำให้ตัวรถดูลงตัวและพร้อมลุยทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Isuzu 9 Seater Van มีการจัดวางเบาะที่นั่งแบบ 3 แถวแถวละ 3 ที่นั่งรวมทั้งหมด 9 ที่นั่งซึ่งถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เบาะนั่งผลิตจากวัสดุไวนิลที่มีความทนทานและทำความสะอาดง่าย เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง เบาะแต่ละที่มีเข็มขัดนิรภัยครบถ้วนเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน คอนโซลหน้ามีการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ อย่างเรียบง่ายใช้งานสะดวกสำหรับผู้ขับขี่มีแผงควบคุมที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน วิทยุแบบมาตรฐานพร้อมช่องเสียบ USB และ AUX ระบบปรับอากาศแบบแมนนวลที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารด้านหลังต่างก็รู้สึกสบายระหว่างการเดินทาง เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Isuzu 9 Seater Van ปี 2025 คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรรุ่น CJA 1 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่หลายคนคุ้นเคยและขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน เครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุด 78 แรงม้าที่ 3,900 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 176 นิวตันเมตรที่ 1,800 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีดขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานที่ต้องการแรงบิดสูงในรอบต่ำ โดยเฉพาะการใช้งานในเมืองที่มีการจอดและออกตัวบ่อยครั้ง ถึงแม้เครื่องยนต์จะไม่ได้แรงมากนัก แต่จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ที่ความประหยัดน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลเมตรต่อลิตร และยังรองรับน้ำมันดีเซล B7 และ B10 ได้อีกด้วยซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของรถเชิงพาณิชย์ในยุคปัจจุบัน ระบบกันสะเทือนของรถรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนซึ่งเป็นระบบที่นิยมใช้ในรถเพื่อการพาณิชย์ เนื่องจากสามารถรองรับน้ำหนักได้ดีและมีความทนทานสูง น้ำหนักบรรทุกสูงสุดประมาณ 1,000 กิโลกรัม ถือว่าเพียงพอสำหรับการบรรทุกทั้งผู้โดยสารและสัมภาระขนาดใหญ่ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรก ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกซึ่งแม้จะดูธรรมดาแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในระดับนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟฉุกเฉินระบบไฟเบรกดวงที่ 3 และระบบเตือนประตูเปิดไม่สนิทเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ในด้านของสีตัวถัง Isuzu 9 Seater Van มีให้เลือก 2 สีได้แก่สีขาวและสีเงินซึ่งเป็นสีที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าในกลุ่มธุรกิจ เช่นโรงเรียนบริษัทขนส่งหรือผู้ให้บริการท่องเที่ยว เนื่องจากดูสะอาดเรียบร้อยและง่ายต่อการติดโลโก้หรือตกแต่งเพิ่มเติม และแน่นอนว่าอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของราคาจำหน่าย โดยในปี 2025 นี้ Isuzu 9 Seater Van เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถตู้ 9 ที่นั่งจากแบรนด์อื่น ๆ ที่มีราคาเกิน 900,000 บาท หรือบางรุ่นแต่หลักล้าน ไม่เพียงเท่านั้น Isuzu ยังมีโปรแกรมการรับประกันนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการหลังการขายทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจในเรื่องขององค์การดูแลรักษาอะไหล่และศูนย์บริการที่หาได้ง่าย กลุ่มเป้าหมายของรถรุ่นนี้จึงค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก กลุ่มโรงเรียนกลุ่มขนส่งผู้โดยสารบริษัททัวร์หรือแม้แต่ครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องการรถโดยสารแบบกว้างขวาง และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว นอกจากนี้ยังสามารถนำไปดัดแปลงเพิ่มเติมได้ เช่นการติดตั้งเบาะ VIP ระบบเสียง หรือระบบความบันเทิงต่างๆสำหรับใช้รับแขก หรือผู้บริหาร หรือจะติดตั้งระบบ GPS กล้องบันทึกภาพ และระบบควบคุมต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานเฉพาะทางมากขึ้น สรุปแล้ว Isuzu 9 Seater Van ปี 2025 คือรถตู้เชิงพาณิชย์ที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ ด้วยราคาไม่เกิน 800,000 บาทเครื่องยนต์ที่ทนทานประหยัดน้ำมันขนาดตัวรถพอ